สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยๆ5ประตูมือเดียวป้ายแดงตัวท็อปปี 2012 ครับ 5 ประตู Ford Fiesta 1.6 Auto ปี 2012 ครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ คันนี้ไม่มีชนเลยครับ หน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ใครที่กำลังหา Ford Fiesta 5 ประตูนะครับ ตัวนี้สวยๆครับ สีขาว สวยสมบูรณ์ครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับที่คลอง 3 ปทุมธานี บริการจัดส่งได้ทั่วไทยครับ รับประกันได้รถแน่นอนนะครับ จองได้เลยครับ ถ้าใครชอบนะครับ อยู่ใกล้อยู่ไกลจัดส่งได้ทั่วไทยครับ 179,000 บาทนะครับ กับรถสวยๆ สภาพงามๆนะครับ ไมล์แท้ประมาณ 160,000 กิโลเมตรนะครับ รถคัดและเช็คมาเรียบร้อยเข้าศูนย์ตลอดครับ คันนี้เข้าศูนย์จนปัจจุบันครับ ชมดูก่อนเช็คดูได้นะครับ กับ 5 ประตู Ford Fiesta Sport Light ชุดแต่งครบครับ ยางดอกเต็มเกียร์เครื่องยนต์แน่นๆ สมบูรณ์ทุกระบบ มาชมเช็คทดลองขับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ถ้าท่านกำลังหา Ford Fiesta นะครับ คันนี้สีขาวสภาพสวยๆ ปี 2012 เป็นตัวท็อปคำสั่งเสียงนะครับ ภายในก็สวยสะอาดเบาะผ้า เบาะพับได้นะครับ มาชมดูก่อนนะครับ ภายในแบบนี้นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ ระบบคำสั่งเสียง รถสวยพร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบถูกต้อง การันตีการโอน การันตีการจัดส่งครับ มาชมเช็คดูได้ครับ ถ้าท่านกำลังหา Ford Fiesta นะครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ ศึกษาหาข้อมูลได้นะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Ford Fiesta นะครับ ทั้งเรื่องราวการซ่อมบำรุงดูแล และอู่เก่งๆ อู่แถวบ้านก็เข้าไปศึกษาได้ในนั้นนะครับ รถพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับคลอง 3 ปทุมธานี คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม รถสวยคัดมาอย่างดีที่เหลือสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจนะครับกับงบประมาณที่ท่านเตรียมนะครับ แต่ถ้าท่านชอบ Ford Fiesta คันนี้เราคัดมาเรียบร้อยที่เหลือไปเช็คชมดูรถทดลองขับนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะยังคงหารถสวยๆมานำเสนอให้กับสมาชิกที่เฝ้าติดตามอยู่ติดตาม และก็ดูรถมาตลอดนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ก็ยังคงหารถสวยๆมานำเสนอนะครับ ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมในแฟนเพจแฟนคลับของกลุ่มนั้นๆนะครับ เข้าไปตามแฟนเพจนะครับ ชอบรุ่นไหนเข้ารุ่นนั้นนะครับ ก็จะทำให้ท่านเตรียมความพร้อมได้ความรู้ จะได้ใช้รถคันใหม่ได้อย่างมีความสุขและสบายใจนะครับ คันนี้เป็น Ford Fiesta 5 ประตูสปอร์ตนะครับ ปี 2012 ตัวท็อปคำสั่งเสียง มือเดียวป้ายแดงเอกสารครบถูกต้องการันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำคัดและเช็คมาเรียบร้อย ลองชมและพิจารณาครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ